รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่สอง วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลของผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้า นาย Pramong Sukchin ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนอุดมสังวรวิทยา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนส่องดาว สรุปผลการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ หนึ่ง ตอนที่ หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารราชการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนชุมชนส่องดาว ได้ดำเนินการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยการวางแผนเตรียมการ และให้คณะครูทุกชั้น ได้มีการนำเสนอแนวคิดในการพัฒนานักเรียน โดยยึดมาตรฐานการเรียนรู้ของแต่ละชั้น และนำผลที่เกิดขึ้นจากการจัดกระบวนการเรียนการสอน มาเพื่อระดมความคิดในการแก้ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้บรรลุตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนด ด้านการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้มีความสอดคล้องตามความต้องการของชุมชน ได้มีการประชุมร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน คณะครู ท่านศึกษานิเทศประจำศูนย์เครือข่ายการศึกษา เพื่อให้ได้รับทราบแนวทางที่ชุมชนต้องการ เพื่อกำหนดแนวทางเพื่อพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น และผลิตเด็กนักเรียนให้เป็นไปตามประสงค์ของชุมชน ด้านการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนได้ โดยมอบหมายให้คุณครูทุกคนจัดทำแผนการสอน พร้อมกับส่งแผนการสอนให้ผู้บริหารพิจารณาอนุมัติ รวมทั้งส่งเสริมให้คุณครูประจำชั้นทุกชั้นเรียน จัดหาจัดทำสื่อประกอบการเรียนการสอนด้วยตนเอง เพื่อนำไปใช้ประกอบการสอนในแต่ละรายวิชา รวมทั้งจัดหางบประมาณสนับสนุนในการจัดทำห้องเรียน ให้มีบรรยากาศเอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนการสอน ตามโครงการห้องเรียนคุณภาพ ด้านการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของคณะครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพทางการศึกษา ได้มีการวางแผนและกำหนดการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนของคณะกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษาเดือนละสองครั้งต่อห้องเรียน โดยคณะกรรมการประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษา และหัวหน้างานบริหารวิชาการ รวมทั้งกำหนดรายการที่จะออกนิเทศร่วมกันตั้งแต่ต้นปีการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นด้วยการจัดสภาพห้องเรียน การอ่านออกเขียนได้ และการคิดเลขเป็น ด้านการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จากการออกนิเทศ กำกับ ติดตาม นิเทศภายใน ตลอดจนปัญหาและอุปสรรคของการจัดการเรียนการสอนของแต่ละชั้นเรียน แต่ละช่วงชั้นได้มีการนำปัญหาเหล่านั้นมาประชุม พี แอล ซี ในระดับสายชั้น และระดับช่วงชั้น เพื่อระดมความคิดตลอดจนแนวทางเสนอร่วมกัน เช่น ระดมความคิดเพื่อวิเคราะห์ สังเคราะห์ และเสนอแนวทางในการแก้ปัญหา เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเสนอประสบการณ์ร่วมกัน ช่วยเหลือกันในการพัฒนาคุณภาพต่อไป ตลอดจนเมื่อสิ้นปีการศึกษาก็จะได้นำปัญหาเหล่านั้นมาเพื่อเตรียมการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพในปีการศึกษาต่อไป ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย ของทางราชการอย่างเคร่งครัด ยึดประโยชน์ที่จะเกิดกับราชการและประโยชน์ที่จะเกิดกับตัวผู้เรียน และชุมชน ผู้ปกครองนักเรียนเป็นสำคัญ เป็นไปตามหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี เป็นที่ประจักษ์ตลอดมา ด้านการบริหารกิจการผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนในภาคเรียนที่ผ่านมา โรงเรียนชุมชนส่องดาว ได้ดำเนินการบริหารและส่งเสริมผู้เรียนทุกด้าน ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี สอง กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ สาม กิจกรรมวันภาษาไทย สี่ กิจกรรมภาษาไทยวันละคำและภาษาอังกฤษวันละคำ ห้า กิจกรรมค่ายพุทธบุตร ร่วมโครงการค่ายพุทธบุตรที่โรงเรียนอุดมสังวรวิทยา ด้านการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ได้ดำเนินการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่จะใช้ประกอบการส่งเสริมพัฒนา และให้การช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้มีการนำหลักการวิเคราะห์สภาพปัจจุบันปัญหา สวอช มาใช้ประกอบการวางแผนการทำงานร่วมกับวงจรพัฒนาคุณภาพ หรือ พี ดี ซี เอ ประกอบไปด้วย สี่ ขั้นตอนคือ วางแผน ดำเนินการตามแผน ตรวจสอบ และการปรับปรุงแก้ไขในแต่ละวงรอบปีการศึกษา เมื่อดำเนินการตามแผนเสร็จสิ้น ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการให้ความร่วมมือและประสานงานในการใช้บุคลากรร่วมกันในการพัฒนายกระดับคุณภาพการศึกษา ในกรณีที่โรงเรียนใดขาดแคลนบุคลากรเฉพาะด้าน ให้ความอนุเคราะห์ใช้ทรัพยากรร่วมกันภายในศูนย์ หรือระหว่างศูนย์เครือข่ายการศึกษา จัดการประชุมผู้ปกครองนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เข้าร่วมกิจกรรมงานบุญงานประเพณีของชุมชนโดยตลอด เช่น งานแห่เทียนพรรษา หรือกิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนาในชุมชน ด้านการพัฒนาตนเอง ได้มีการเข้าร่วมอบรมและพัฒนาตนเองตลอด เข้าร่วมศึกษาดูงานตามสถานที่ต่างๆ เพื่อนำความรู้ที่ได้รับมาปรับใช้ในการพัฒนาตน หน่วยงาน และองค์กร โดยเฉพาะในด้านเทคโนโลยีและสื่อดิจิทัล ซึ่งในยุคนี้นับว่ามีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมาก ด้านการรักษาวินัยคุณธรรมและจริยธรรม จรรยาบรรณในวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เอาใจใส่ ยึดระเบียบของทางราชการในการปฏิบัติเรื่อยมา ไม่เคยถูกร้องเรียนและถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยแต่อย่างใด ขอบคุณครับ